สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ Official ครับ ตอนนี้ เวียงนฤมลขึ้นอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังเตรียมพร้อมนะครับ ยังไม่เห็นนะแม่ แถวนี้เหรอมั้ง โอ้ยชุดวันนี้มันในชุดสีโอรส สวยเป็นอย่างชุดนี้งามแห้งนะครับ ครับพี่น้อง กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้
เป็นช่องปลอม เป็นช่องปลอมที่เขาแบบว่าเข้าไปก่อกวน เป็นช่องปลอมที่เขาเข้าไปก่อกวน
ได้อยากซื้อกรุ๊ปปีพี่น้องครับ109 บาทนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ วันนี้เวียงนฤมลครับ หมวดหม่ำด้วยนะฮะ
จ้า
บอกลาตั้งบ้านตามคุ้นเคยก็ยังคอยหรือส่งตาสอง รักในหัวใจคนเก่ารักในหัวใจคนเก่าเลยมานั่งสวยปักตะคอยไอ้คนนั้นเลี้ยวไปก็เลี้ยวไปหัวจะเกิดคุณเฮ็ดจังใดหัวใจมือนั้นเฮ็ดจังใดหัวใจมือนั้นต้องการสีแดงยามเศร้ายามค่ำคืนคำไปเอาออกไปเศร้าคำไอ้ของน้องเอาใจหักยังห่วงจะต้องจำคงใจ บอกไปหัวใจเสีย เก็บต้องการข้างในสันดาน ตั้งแต่เทไปร้องหา น้องตา จอยไป เดียว ผู้ฟ้าคือรักบริสุทธิ์ผู้ใดก็ดังไม่ผู้ใด ผู้ก็โสดร้องไห้ ใจ ใจไปหักแต่ใครเขาครองไหลหักแต่ทุกทองมามองเป็นทุกแม่ ถึงได้อยู่กับทางสีแดง ใจแสงแดงถูกต้อง ที่เคยหวังมาหลายปีผ่านที่เคยหวังมาหลายปีผ่าน จากไปแล้ว ที่คนหักแล้วก็ห่าง คนสังคมจะบอกให้น้องเป็นทาง ไอ้ยังเหมือนทางใจ คงจาง สังหาน้อง
สวดสวดครับพี่น้องครับ ศิลปินลูกหลานร้อยเอ็ดเฮ้านะครับน้องเวียงนฤมลแกรมมี่โกลด์ครับพี่น้องครับมวนบ่พี่น้องมวนบ่ สุดยอดบุญบังไฟเฮ้า นะครับแต่บ่มีผลมันบ่เป็นบุญบังไฟนี่เนาะ
เพิ่นยังว่าบุญพญามาร
แมน
มาหยอกซื่อๆดอกเอาฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครเก็บโทรศัพท์ซัมซุง
ครับ
A202 ได้สีฟ้าหล่นนะครับแจ้งคืนเจ้าของด้วยนะครับมีรางวัลให้นะครับ
บอกแล้วอย่าเฮ็ดเสียถ้าเสียเราไปสีหาย
ว่าคือกันนั่นแหละ
แมนเอาน้องเวียงนฤมลครับฝากพี่ฝากน้องน้ำและก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นซุ่มเด้
ซุ่มยัง
ซุ่มแต่งเพลงให้อีหลาอุ๋งอิ๋งพุ่นเด้เนี่ยอยากฟังบ่
เอาจากฟังจังหน่อย
แต่งจบเพลงบ่ได้เวทีแรกครั้งแรกแต่งสดๆให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขอฟังจังหน่อยหน่อยนะสัก
อยากฟังครับ
จากภูเวียงเลยเอาป่ะเนี่ยเอา
จากผู้เวียงปลายปากกาเวียงนฤมลแกรมมี่โกลด์ครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ
เพลงนี้แต่งให้สำหรับเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะ
เฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเพราะว่าเข้ามันสิบ่สวยงามปานใดแต่ว่าแต่งออกจากใจค่ะ ขอบคุณหลายจ้า ที่ฟ้าเพิ่นพา มาเจอ ดีใจจนว่าแอบเพ้อ น้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่ง ย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดมื้อนี้อีหลามี FC คอยเติมแรง ใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถือใจบาง หลายอย่างต้องขออภัย ขออนุญาตได้ลองไม่ได้บ่ค่ะ
โอ้ป๊าดขนลุกไหม
จำบ่ได้บัดนี้
เออ
ปาด
เป็นแต่งให้กับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
สมก็เป็นศิษย์คู่สลาอีหลี
พี่เวียงแต่งให้น้องอิงสดๆเลยนะครับ
แม่อีหลี
ได้ค่ะ
นะ
เอาดนตรีเนี่ยก็สุดยอดเลยว่าเอ้า
เอาไม่ได้นะ
เจ้าตัวแบบตื่นเจ้าตัวตกใจมากเลย
คำร้องคำนอง
ตอนร้องมันมีแนวเบิ่งนำเนาะค่ะบางทีเดี๋ยวไปขอเบิ่งเนื้อก่อนนะคะ ไอ้เนี่ยค่ะ
จากไปปากกานะครับน้องเวียงนฤมลเลยนะครับ
ต่อไปเป็นผู้เบี้ยงมาได้แบบนี้เนี่ย
ปาด
เออ
ปาด
ยังหาไม่เจอเลย
มวนเด้อ
เพลงนี้แต่งให้สำหรับน้องอุ๋งอิงโดยเฉพาะนะครับซึ่งพี่เวียงนฤมลนี่เป็นคนที่ติดตามอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่วันแรกเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับติดตามให้กำลังใจน้องเวียงนี่แหละเป็นศิลปินคนหนึ่งที่คอมเมนต์ตลอด
ติดตาม
นะครับ
รู้สึกว่าน้องเป็น เด็กที่น่ารักมากๆนะคะเด็กหน่อยอายุหน่อยๆแต่ว่ามีความสามารถมากๆนะคะแล้วก็อยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆเป็นกำลังใจค่ะ
เอาพี่น้องฟังไปน้ำกันครับ
มีคนเก็บได้แล้วนะครับโทรศัพท์ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นะครับเอาใครเป็นเจ้าของมารับคืนด้วยนะครับนี่ขอบคุณ
จากปลายปากกาของ น้องเวียงนฤมลครับ แต่งให้น้องอุ๋งอิงนะครับ
พลเมืองดีด้วยนะครับปรบมือให้กับแม่ครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณ หลายจ้า ที่ฟ้าเพิ่นพา มาเจอ ดีใจจนว่าแอบเพ้อ น้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่ง ย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดมื้อนี้อีหลามี FC คอยเติมแรงใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถือใจบาง หลายอย่างต้องขออภัย อย่าถือสาเด้อ จ้า หากน้ำตาของน้องแทบไหล อีหลายังน้อยบ่ทันได้ใหญ่ ฝากในใจฝันไว้ บ่เป็น ก็อยากสิเก่ง เป็นดาวนำเขาอยู่จ้า ความฝันที่เคยวาดไว้ ก็ย้านว่าฟ้าบ่เข้าใจ ก็มี บ่สบาย ยืนถือไม้ห้องให้ใจ สั่น มันอาจมีบ้างบางวัน อย่าถือสาฉันอีลาขออภัย ตามยุคสมัย ขวัญใจ ของไทยบ้านเฮา อีพ่ออีแม่เชียร์ให้เป็นดาว อยากให้ลูกสาวเด่นบนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงคอยเติมแห้งหัวใจดวงนี้ อยากขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดีสิบ่ลืมบุญคุณ
ปา
สวดสวดครับพี่น้องครับ ปาด